บทความดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยค่ะ บทความเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าศศินเฉลิมลาภผู้ชายเดินดินธรรมดากับการเดินด้วยสมองและสองตีนที่ไม่ธรรมดา ภาพของศศินเฉลิมลาภที่หลายคนคุ้นเคยเมื่อมองจากภายนอก คือผู้ชายเคราหนา พร้อมแววตามุ่งมั่น เบื้องหลังแว่นตาหนาเตอะแต่ภายในจิตใจที่ไม่มีใครได้สัมผัสนั้นหนุ่มแก่นใจกล้าคนนี้ วันวานเป็นเพียงเด็กชายขี้เหงาที่มีคุณแม่เป็นครูใหญ่โรงเรียนประชาบาล และมีหนังสือตั้งใหญ่กับธรรมชาติเรียงรายรอบบ้านเป็นเพื่อน และวันหนึ่งเส้นทางชีวิตของเด็กชายขี้เหงาคนนี้ก็เปลี่ยนไป เขาได้ค้นพบหนทางใหม่ที่ทำให้ชีวิตของเขาเริ่มมีความหมาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ขอให้หัวหน้าห้องหรือตัวแทนห้องมารับบทความเปิดโลกการอ่านที่หน้าอาคารสี่หลังเลิกแถวเช้านี้ค่ะ
สวัสดีครับ และวันนี้นะครับกลุ่มรักการอ่านของเรานะครับ ก็ยังมีหนังสือดีๆมานำเสนอเช่นเคยครับ และวันนี้นะครับเราขอนำเสนอหนังสือเรื่องเมื่อทุกข์ทุกอย่างจางลง เรียบเรียงโดยนาราอาทิตยรักษ์ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็บอกถึงเรื่องราวของความทุกข์และความสูญเสียนะครับ เขาบอกว่าความทุกข์และความสูญเสียเนี่ยก็เปรียบเหมือนดังฤดูกาลนะครับที่หมุนเวียนเข้ามาในชีวิตนะครับ และเป็นบททดสอบที่ดีเลยทีเดียวครับ มันจะทำให้คนและทุกคนนะครับแข็งแรงและแข็งแกร่งขึ้นครับ และก็จะทำให้คนที่อ่อนแอได้รับบทเรียนในการใช้ชีวิตครับ และถ้าหากคุณคิดว่าความทุกข์ในชีวิตของคุณนะครับหนักหนาสาหัสจนทนไม่ได้นะครับ ลองมาฟังเรื่องราวทั้ง 6 ฉากในหนังสือเล่มนี้นะครับ คุณอาจจะคิดว่าความทุกข์ในชีวิตคุณนั้นไม่ได้หนักหนาอย่างที่คิดครับ และอาจจะทำให้พวกเรานั้นมีแรงใจในการใช้ชีวิตและการทำอนาคตของตัวเองให้ดีขึ้นได้ครับ ถ้าเกิดใครนะครับสนใจสามารถมายืมหนังสือได้ที่ห้องรักการอ่านนะครับ พวกเรารอคุณอยู่นะครับ สวัสดีครับ
随他吧，随他吧，对头你没有办法。随他吧，随他吧，一阵这不再牵挂。สวัสดีครับกลับมาพบกับกระผมเอลซ่าแห่งแอเรนเดลนะครับ และวันนี้ก็มีคำศัพท์มาเสนอนะครับ ก็คือคำว่า ฟาขวาง ใช่นะครับคำว่าฟาขวาง แปลว่าบ้าเองนะครับ ตัวอย่างเช่น 他们是发狂ที่แปลว่า เขาเองก็เป็นคนบ้าเองนะครับ โอเคก็หมดเวลาของน้องเอลซ่าแห่งเอเรเดลนะครับ ขอบคุณครับ